เอาละครับก็สวัสดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อเกม Resident Evil เจ็ด นะครับ ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะ มียาอยู่สามกระสุนพอสมควรนะ เอ่อเลือดเลือดเหลือง ไอ้เหี้ยเอ้ยไปต่อไปต่อ เยี่ยมมาจ้ากูหน้าประตูปะเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดักกูเลยเหรอ ไปทางอื่นไป แล้วก็มาจำตะแกแห่หน้าห้องวะเนี่ย
<laughs> もう少しうまくやらんとな、イーサン。
ไม่ต้องมายุ่งกับกู กูมุดเข้ามาแล้ว มึงตามกูมันไม่ได้หรอก ไอสัตว์แม่ง เกลียดว่ะ แม่งไล่จัง ไม่ชอบ เราหลือนะ เราหลือนะคุณ ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ เอาละทีนี้เราก็ต้องไปต่อนะ เชี่ยแม่ง เชี่ยแม่งต้องมีเรื่อง จะเอ๋ นี่ไงมีกล่องนะเนี่ยมีเครื่องมือวะ โอ้ยจะไขไงวะ อ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ยเออ ปิดได้ไหมปิดปิดเหมือนเดิมได้ไหม เหี้ยอะไรมึงวะเนี่ย เดินหนอน ลางไม่ดีวะ ฟักปืนเนี่ย โหลดลูกปั๊บ ไอ้สัตว์ เสียงมึงบิ้วทำไม มึงบิ้วทำไมเสียง เชี่ยเสียวเว้ย ห้องแมงป่องเข้าไม่ได้ ครับ โอ้ห้องเซฟอีกที่หนึ่งนะ ใช้กุญแจอีกแล้ว กดอ่านนะเอ่ออะไรเนี่ย คอนนี่ที่รักไอสารเลวพวกนั้นกำลังตามหาผม นี่อาจทำให้คุณมีโอกาสหนี ถ้าจะหนีคุณต้องหารูปนูนรูปนูนเหรอรูปนูนที่มีรูปร่างเหมือนหัวสุนัขนะ ผมเห็นอยู่อันหนึ่งที่ห้องผ่าตัดใต้ดิน เอ่อไปเอามันมาซะจะช่วยให้คุณออกจากที่นี่ได้ อืมก็คือเราต้องไปหา หัวหมาที่สุสานใต้ดินนะนี่แหละร่างกายผมไม่ปกติคงเพราะ ของที่พวกนั้นให้ผมกินแน่ๆ ถ้าผมต้องตายอย่างน้อยผมก็อยากสู้เดี๋ยวผมจะเอาปืนลูกซองที่เห็นอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วทำให้พวกมันเสียใจที่เล่นงานผม คุณต้องออกไปจากที่นี่ ผมรักคุณนะ คอตนี่ รักทาวิชอ่า มึงมาลองมารักหาอะไรกัน เราไม่มีอะไรให้เก็บ อ่าเรา save ซะก่อน ดูท่าแล้วเหมือนเป็นลางนะ เอาละเดี๋ยว save แป๊บ ก็อันนี้ก็ว่าจะทำสั้นๆนะไม่ ไม่อยากเล่นยาวนะเสียวสันหลังนะ <laughs> ไม่ชอบบรรยากาศเกมเท่าไหร่ <laughs> นี่สินะห้องใต้ดิน <laughs> ให้ลูกปืนกูมาเยอะเลย มึงต้องให้กูมีเรื่องแน่นอน อ๋อ แลซ้ายแลขวาแลหน้าแลหลัง โอ้โห อุ้ยเหี้ยตกใจ อ๋ออ๋อ กัดกูไหม กัดกูไหมมันมันมันไม่เหมือนเหมือนมันจะไม่ค่อยดุวะ โอ้โหดุไว้ดุดุ เออเหี้ยตายยัง โอ้ใช้ลูกเยอะอยู่นะ สิบกว่าเลยนะตัวเหี้ยอะไรวะ ดูสิโอ้เหลืองเหลือง เหลืองอะน้ำประเชงและขวด เขียวอะ เขียวนะ จริงๆน่าจะรอส้มนะ ไอสัตว์แม่งเล่นโผล่มาอัดหน้า อุ้ยเหี้ยมึงก็มาบ่อยเกิน เอายังตบเออตบตบ เออถ้าถ้ายิงหัวก็ก็ไม่เท่าไหร่นะ เออไอ้เหี้ย มึงก็ไอ้ชิบหาย ไม่ไม่มีอะไรมาแห่กูข้างหลังแล้วมึงให้กูเปิดทำไม กูกูกดปิดประตูได้ไหม ไอ้เหี้ยกูว่าเปิดแม่งต้องมี ห้องเก็บศพลุกมาบ้างมึงอะ เออดินปืนนะ อืม อืม ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งต้องแห่ออกกูมาแน่หนึ่งตัวแน่นอนไอ้เหี้ยลางแม่งแบบ ไอ้เหี้ยมือแดงๆทีหลังแล้วกันนะมึง เออล็อกอยู่ <laughs> ล็อกอยู่นะ แป๊บไอ้เหี้ยเออ เออ สัตว์มึงก็เล่นตลก เหลือยี่สิบเอ็ดลูก <laughs> เวิร์กชงเวิร์กช็อปนะ ยังแม่งมีทุกห้องมั้ยเนี่ย ไอ้ที่จะบอกว่างงนะงง อ่าเหี้ยอะไรดังปั้ง เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรดังปั้ง อุ้ยมันออกมาแล้ว บับ บับบับบับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยเหี้ยสอง อ้าวยิงว่าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยตายปะเนี่ย เออ ไอ้เหี้ย กูตายแล้วเนี่ย ลูกหมดเลย โอ้ยที่กูว่าแล้วอะไรดังปั้ง มาสิวะเหี้ยตามมันนักมีดนักมีดละกู โอ้โห หรือว่ามันไม่ให้กูตู้วะ ให้กูหนีวะเหี้ยกูก็นักเลงเกินนะ <laughs> เออมันล็อกจากอีกด้านไอ้สัตว์ <laughs> คือกูก็ต้องสู้กับมึงอยู่ดีเปล่าวะ ไอ้เหี้ยน้ำปลาเชงก็หมดกระสุนก็หมด <laughs> ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยแดงเถือกแล้ว ไอ้สัตว์มึงเล่นมาสองแล้วนะอ๋อไอ้เหี้ย จะบอกนะมันออกมาจากรูเนี้ย ไอ้เหี้ย ตายแน่นอนไอ้เหี้ยคลิปนี้เฟลนะมึงเนี่ย เวิร์กช็อป ล็อกจากอีกด้านตลอดเลยเว้ย เชี่ยแม่งออกมาอีกแล้วเนี่ย นี่สินะที่บอกว่าล็อกจากอีกด้านนะ โอเคมันน่าจะเอาไว้จุงหนีได้นะ ถ้าไม่สู้นะ โอ้ยกุญแจแมงป่องแจ๋วเลย แจ๋วเหี้ยอะไรวะ รูปถ่ายสมบัติ กุญแจ ได้กี่ลูกวะเนี่ยสิบสอง ยังจะมีลงไปอีกเหรอ มีสมุนไพรมีสารเคมีปะ อุ้ยเหี้ยเอ้ย ทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะจก เหี้ยมั่วอีกแล้วกูมั่วอีกแล้ว อืม เหี้ยมึงก็ขยันออกกันจังวะ ไอ้เหี้ยเออกูรู้แล้วไอ้เสียงตุ้มนี่พอตุ้มปุ๊บงานมา โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงนี่มัน มึงนี่มันมึงนี่มัน มึงนี่มัน บับ โอ้ยเหี้ยกดผิดมั่ว เฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วนั่นไง ว่าไม่ใช่แล้ว ว่าแล้วมันต้องไม่ใช่ไอ้เหี้ย คือกูปิดประตูได้ไหม เออปิดประตูขังแม่ม มันออกมาไหม ไอ้เหี้ย มันมันจะมาปะ เดี๋ยวกูดักยิงนะ ไอ้เหี้ยมันอยู่กันเหี้ยอะไรสามตัวสี่ตัว ไอ้เชี่ยมึงปุ้งอีกแล้วเหรอ มึงสปอนอีกแล้วกูตายแน่เลยเนี่ยกระสุนกูไม่มีแล้วเนี่ย กูว่ากูไปทางก่อน ไอ้เหี้ยเหมือนอาวุธกูมันอ่อนแอเกินเปล่าวะ กูลงไปตายข้างล่างแล้วกัน คือเหมือนกูต้องกลับไปก่อนนะ แม่งต้องมองดีๆ แม่งซ่อนคงซ่อนของหาไม่เจอ คือรูดประตูไว้ได้ไหม โอ้โหเฮียมึงเล่นออกมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วกูมาวิ่งบนทำไมเนี่ย มึงไปอ่ะ แม่ง คือกลัวจะตายได้ อุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
動くなよ。
อื้อหือมันอยู่ไหนวะ ตายได้เลย อือหือหักแขนกูแล้ว เฟลสุดๆนะ
お前にはもう何もない。家族もない。ただの。
พลาดที่ไปสดกับมันนะ เออ ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะ ตาย <laughs> ยิงไม่แม่นนะ โอ้แล้วต้องยิงหัวนะ ชนให้เขาเสียหลัก คือมึงชนยังไงวะ กระสุนปืนพกเสริมประสิทธิภาพ กด อาร์ สอง บวกสามเหลี่ยม อ๋อ มีเปลี่ยน เปลี่ยนกระสุนด้วยเหรอ โอ้ย ดูซิตรงไหน อ๋อ ห้องแมงป่อง โอเค เราจะกลับขึ้นไปใหม่ แม่งมาดักเราซะดิ เออมีห้องห้องแมงป่องตรงนี้ป่าวะ เหี้ยไม่ใช่ตัวเหี้ยนั้นมันออกโผล่ออกมาอีกเหรอ แม่งออกมาจากเชื้อราเหี้ยจะเป็นลม อ๋ออีกาว เออมีที่ไข่ก็ไข่แม่งซะเลย
お前はもう家族だ。
เออกูรู้แล้วละว่ากูเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมึงอะ เฮ้ยกดผิด
楽しくてやめられねえな。
เออกูปิดประตูแล้วเหี้ย เอาละกูได้ลูกซองแล้วมึง เอออะไรเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรจะมาทั่วบ้านแล้วครั้งหน้าแขกวิ่งหนีไปอีก
兄さん、
ซ่อนรูปมันตรงนั้น
兄さん、兄さん。
อืม คุณเบเกอร์ที่เคารพอืม หลงปุ่มไปหมดแล้ว ไอ้ที่นั่นมันอ๋อมันเป็นปืนพัง
よくこう言うだろう、家族になれば死ぬまで一緒だとな。
งานนี้ละกูเอาแน่มึง ข้างล่างมึงมึงเจอกูรอบนี้ มึงเจอกูแน่ แต่เดี๋ยวเราตัด อี พี ไหม รู้สึกปวดใจเหลือเกินนะที่เล่นอ่าเดี๋ยวเคลียร์ดูของแป๊บ เอ่อรูปใส่สมบัติเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันนะ ผงดินปงดินปืนแม่งไม่มีอะไรแล้วอะ คือย้ายอ๋อสี่เหลี่ยม อ๋อเย็นย้ายไปยังไงวะ มันก็กดดูได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะกดดูไว้ก่อนแล้วเราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่นะ เขียนว่าฉันซ่อนของดีไว้ที่นี่ ลองหาดูสิถ้าทำได้ เตาผิงนะ เดี๋ยวเราไปหาซะก่อนดีกว่าไหม จะแบกอะไรมาเต็มไปหมดเลยกู น่าจะอยู่ในห้องไอ้นี่นะ ห้องเอ่อ ห้องที่มีเตาผิงนะ มันซ่อนสมบัติไว้เหรอ นี่สเตียรอยด์ คือกูกูฉีดแล้วกูได้อะไรขึ้นมาวะสเตียรอยด์ กล้ามเนื้อแข็งแกร่งขึ้นมาหาและเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด เอฟเฟกต์คงอยู่ นานไม่จำกัดอ๋อเพิ่มพลังสูงสุดนะ อืม คิดว่าเป็นยาเพิ่มแม็กเลือดนะตกลงใช้แม่มเลย โอเคครับก็ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้ลูกซองแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยไป ลุยกันคราวหน้าต่อแล้วกันนะ ชั้นล่างนะ ก็สำหรับใน อี พี นี้ก็เดี๋ยว ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ตื่นเต้นมาก ตายด้วยอะไรด้วย <laughs> ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ ก็ สวัสดีครับ เจอกันใน episode หน้านะครับ อย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็กระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องเรานะครับ